อันนี้จานละห้าสิบค่ะ
เอาเห็ดเพาะยังบ่ทันได้เบิดยามอยู่ติ
ย่างค่ะซิมก็ได้เด้อซุกละได้นี่ค่ะ
บ่จ้ะ เฮ็ดให้อีกจานหนึงเนี่ยบ่เอาบ่จ้ะ
โอ
อันละห้าสิบ้บาท
โอ้ยไผสิซอยกิน จ้ะ
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
จ้ะ
อันนี้เห็ดไข่อันนี้เห็ดปัว
อืม
นี่เห็ดกอ
อันนี้บ่ห้าสิบบาท
เอาห้าสิบก็ให้
เออ ห้าสิบเอาอยู่ซั่นน่ะเอา
แต่เพิ่นขายเพิ่นยังบ่ฮู้ว่าเห็ดไข่เลย
เห็ดไข่บุ
เห็ดไข่ล่ะ
เออของไข่นะ
เห็ดปวกบ่บอกค่ะ
จ้ะ
ยังว่าเห็ดไข่อยู่
เห็ดปวก
เอาแม่ทอดให้ห้าสิบบาท
ปาดเห็ดกอ น่ะมันสิออกเป็นอ่า
มองละดอกสองดอก
เฉเฉพาะสายพันธุ์แต่ละฤดูออกเฉพาะสายพันธุ์บ่มันคือบ่ออกร่วมกัน
อันนี้
ออกร่วมกันนั่นล่ะจ้าแต่ว่าเฮามาแยก
ออกร่วมกันเลยจ้ะ
มันไม่ค่อย
ว่าเขาเจ้าอยากได้กอล้วน
อ๋อ นึกว่ามันฤดูเห็ดกอฤดูเห็ดละโงกจังซี่นะ ฤดูเห็ดเพาะจังซี่นะอ๋อนึกว่าสิคืออ่าไอ้หยังก่อไข่มดแดงจังซี่นะออกเป็นยามเนาะ
จ้าช่วงหน้าเฮ็ดมันก็สิออกร่วมกันจังซี่ล่ะ
โอ้จ้า ลงเห็ดร่วมเนาะ อืม ตั้งใจอยากกินเห็ดแกงเห็ดละโงกด้วยนี่ อ่า
วันนั้นก็ซื้อเห็ดแล้วโง่ก็เอาไปให้เขา
<laughs> โอ้ป้าด ปะโถทางผุนไหม
ล่างง่ายๆจ้า
ป้า ด
คิดว่าจะเสริมมัน
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนหลาย
กินที่บอกไฟ
ปะโถ
เบิดนี้สองร้อยจ้ะ
พุ่นน่ะ
โอ้ยล่างบ่ยากจ้ากำเกลือลงแช่กับลูกลูกเอาโลดล่างง่ายคือหยังนี่
<laughs> อ๋อ ซื้อ ซื้อจานละห้าสิบจ้างคนล่างจานละร้อย
นั่นแหละมันเป็นเป็นสั้นๆล่ะ จ้างคอยในล่าง อีหยังนี่
ข้อหวานบ่บ่ข้อหวานติ
ส้มส้มจ้าบ่หวาน
<laughs> โอ้ย
ถุงละเก้าบาทสามถุงห้าสิบจ้า
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอีพ่ออีแม่
มาขากับเมื่อยล่ะล่ะนอนขาย้กัน
โอ ย
ขายกระดอน
แม่ค้าเห็ดมีแต่ภูมิงาม
โง่โอ้ย
มีแต่ภูมิงามจ้ะโอ้ยแม่ค้าเห็ดมีแต่ภูมิงามพุ่นน่ะ เห็ดก็งามคนขายก็งาม
ลอยจ้า แค่ก่อนล้วน สารละแปดสิบแปดสิบโลเฮ็ดก็
ป้า
อย่างเดียวล้วนๆ
จ้ะ
จานละห้าสิบห้าสิบ
หลายคักพี่น้อง
ซุ่มนี่สามจานหาสิบเด้อนี่ซุ่มบานนี่
จ้า โอ้
จานละเศร้า
อันนี้เพิ่น
สามจานห้าสิบ
คือจังว่าแหละเนาะเพิ่นสิไปล้างจังใดเนาะ
เฮ็ดกอจ้าจานละร้อยจ้า
อืม
จ้า
จ้าขอให้ขายดีเด้อจ้าหนูอยากได้เห็ดละโงก พุ่นทางพุ่นก็มีพุ่น เบิ่งน้ำคุณยายก่อนทางพุ่นอยู่ไกล คุณยายอยู่ไก่หมู โอ้ย
ไป
คืออยู่ไก่หมูแท้จ้าคุณยาย
บอกว่าเขาที่ของเขาเจ้าของก็เลยมานั่งที่เจ้าของ
โอ้ขายดีบ่จ้ะ
ซื้อซอย อันนี้เนี่ยย่างหลายหนึ่ง
อืม
ซื้อซอยย่ายเนี่ย
โอ้ยลูกก็ซื้อ
มาทุกมือ
ลูกจ้าลูกซื้อใหญ่มาตะพูน <laughs> ซื้อใหญ่มาตะพูนพุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะ
ซื้อมาแต่สาย
ลูกมาเบิ่งลูกมาเบิ่งเห็ดละโงกคือบ่มีเห็ดละโงก
ซื้อซอยเนี่ย เห็ดละโงกมันบ่มี
โอ้ยเนาะ
มันบ่มีเห็ดละโงกเห็ดละโงกมันว่ายเห็ดออกเห็ดละโงกมันว่าย
จ้า อืม
ซื้อซอยเนี่ยเห็ดกอ
อันคือสิล้างยากเนาะคุณยายเนาะนี่เนาะ
บ่ลากยากแล้วแช่น้ำเกลือไว้
ติ
เห็ดก้อนลากง่ายที่สุด
อืม
ในจำนวนเห็ดที่เห็ดก่อลากง่ายที่สุด
จ้า อันนี้เห็ดอะไรคะ
อันนี้เห็ดอันนามุม
โอ้เห็ดหน้ามุม
จ้า
อันนี้ก็หน้ามุมคือกันบ่แต่ว่าดอกน้อยบ่โอ
จ้า มันคน้ละสีมันหลายสายพันธุ์
จ้าแล้วอันนี้เดจ้าขาวๆนี่
เห็ดดินร่วมเห็ดดินค่ะเห็ดดินขาวแป้งเห็ดดินหน้าขาว
โอ้
เห็ดขาวแป้ง
ว่ามีซื้อหมดเลยเนาะเห็ดนี่เนาะ
ค่ะ
จ้า
ซื้อเบิด อันนี้อันเกือบมันไปเก็บบ่ทันมันบ่นี่เกือบเป็นหอยกินเบิดบ่นี่
อย่าพวกกินเบิร์ด
เกือบ เกือบมันหอยกินเบิดนี่จากเนาะ
จ้า
จ้ะ อันอันนี้จานจักบาทเนาะ
อันสามจานสองร้อยห้าสิบ
โอ้ย จานเดียวเด้จ้ะ
จะได้กินหมด
จานเดียวกับ แปดสิบบาท
อืม มาซื้อซอยคุณยายแน่แอใช่เอ้ย
ซื้อซอยเนี่ยจานเดียวกินมาเบิดดอกงามอยู่อันซุ่มนี่
จ้า
นี่ได้ผู้กินผู้เดียวหนึงผมบ่ได้กินนั่นไม่ได้เขากิน
จานละห้าสิบบาท ซุ่มจานละห้าสิบบาทอันซุ่มบาทมันนี่สดๆสามจานห้าสิบ
อันลูกอยากกินเห็ดละโงกมันบ่มีเอาลูกกินอันนี้แล้วเนาะ
มันบ่มีมันเบิด
เอา ซอยคุณยาย เพิ่นไอ้นั่งอยู่ไกลก็มู
นั่งทุกไก่
จ้า จ้า
เดี๋ยวเอาสองห้อง
อ่ะจ้าเพิ่น อ๋อ
โอ้ยแม่ขี้หน้า
คันมันไอ้ขยันล่างก็สิดีอยู่ทำไมเขาบอกขยันล่าง จ้าคุณยายเด้อ
เรียบร้อย
มันหลาย อ่อนซ่อนเห็ดจ้า เอฟ ซี อ่อนซ่อนหลาย มัน
มามาเอาแม่จานละแปดสิบบาท
อันหลายแล้วจ้ะ อัน
ซอยนี้จ้ะ
ยานกินบ่เบิดเสียดาย เสียดายมีแต่ดอกงามๆถ้าไว้ให้ผู้เพิ่นมาน้ำกลนนะ ผู้เพิ่นมาน้ำกลนก็สิบ่มีบ่มีขายเพิ่นเด้ จ้า งามอีหลีคนขายก็งาม
ผู้มาก่อน ผู้มาก่อนก็เอาแน่
<laughs> มีแต่คนงามๆคนขายก็งามเห็ดก็งามป๊าด
จ้า
ดอกใหญ่ ค่ะ
บ่ได้
บ่หอดมือแรงดอกเดียวก็เบิดคนผ่านไปผ่านมานี่
เอาสองร้อยบ่
จ้า จ้า
อืมโอเคค่ะ ห้าสิบบาทจ้า
จ้า งาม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 เห็ดก็งาม คนขายก็งาม จ้า
จ้า
อืม
ค่ะ
จ้า คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ
จ้า
กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะกราบขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ